สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะแอดมินมาแนะนำเป็น Nissan Frontier นะคะ หัวเดียวตู้ทึบค่ะทุกท่าน รถบ้านมีเล่มนะคะ รถยนต์ปี 04 เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องยนต์ 2,700 ซีซีนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 68,000 บาทค่ะทุกท่าน เรือนไมล์นะคะอยู่ที่ 390,000 กิโลเมตรนะคะ ผ่านการใช้งานมานะคะ พร้อมตู้ทึบเลยนะคะคันนี้ กระจกเป็นมือหมุนค่ะ พวงมาลัยพาวเวอร์ มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เครื่องยนต์ 2,700 ซีซีดีเซลค่ะ เกียร์เข้ากระชับนะคะ ช่วงล่างปกติภายในตามรูปเลยนะคะทุกท่าน เป็นเบาะผ้านะคะ มีรอยขาดตามสภาพอายุการใช้งานนะคะ ด้านหลังนะคะ 68,000 บาทนะคะทุกท่าน โดยรวมก็พอใช้งานได้นะคะทุกท่าน วิ่งได้ปกตินะคะ ภาษีพรบเดือนกรกฎาคมปี 65 ค่ะล้อกระทะยางปี 2021 นะคะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบค่ะทุกท่าน ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อดูรถได้ที่สุขสวัสดิ์30 กรุงเทพมหานคร เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจโทรไปคุยรายละเอียดได้เลยนะคะ ถ้าถูกใจยังไงนัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ